บรรยากาศภายในแคมป์นาโปลีระอุซะแล้วนะครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนเพิ่งมีเรื่องมีราวกันระหว่างวิตอร์ โอซิเมนกับรูดี้กาเซียนะ มาวันนี้มีประเด็นใหม่กันอีกแล้วนะครับ ย้อนไปเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ โอซิเมนนี่ไม่พอใจกาเซียครับที่ไปเปลี่ยนตัวเขาออกจากสนามในเกมที่พบกับโบโลญญาครับ ก็มีปากมีเสียงกันที่บริเวณข้างสนามนะครับ หลังจากนั้นรุ่งขึ้นโอซิเมนก็ไม่ได้มีการออกมาขอโทษทีมนะ แต่ว่าเขาก็ได้มีการเคลียร์กับเจ้านายครับ เคลียร์กับรูดี้กาเซีย เคลียร์กับเพื่อนร่วมทีมนะ ขณะที่สโมสรครับก็ไม่ได้มีการสั่งปรับเงินเพื่อเป็นการลงโทษแต่อย่างใดนะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยครับไม่รู้คิดยังไงนะสโมสรนาโปลีครับฝ่ายโซเชียลของสโมสรนี่แหละที่ไปลงคลิปใน TikTok ครับเป็นจังหวะที่โอซิเมนพลาดจุดโทษในเกมกับโบโลญญาครับเหมือนเป็นในทำนองล้อเลียนด้วยนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ลบทิ้งไปนะแต่ว่าภาพนั้นคลิปนั้นมันหลุดออกมาแล้วครับก็มีมือดีที่แบบเซฟเอาไว้นะผมก็ได้ดูเหมือนกันนะก็ดูแล้วก็ยังคิดเหมือนกันว่า คิดอะไรอยู่นะนาโปลีนะไปลงคลิปแบบนั้นนะก็แน่นอนว่าสร้างความไม่พอใจให้กับหลายฝ่ายครับโดยเฉพาะฝั่งของตัวนักเตะนะครับนำโดยโรเบโต คาเลนดาครับเอเย่นส่วนตัวของโอซิเมนนี่แหละที่ออกมาวิจารณ์การทำคดีของสโมสรครับเหมือนเป็นการเยาะเย้ยนักเตะตัวเองเหมือนเป็นการดิสเครดิตนักเตะในความดูแลของเขาครับก็ต้องการให้สโมสรออกมาขอโทษนะรวมถึงตอนเนี้ยก็ มีการพิจารณาที่จะดำเนินการฟ้องร้องทางกฎหมายด้วยนะครับขณะที่ตัวของโอซิเมนเองครับล่าสุดก็ได้มีการ ลบภาพของเขาในชุดของนาโปลีออกไปเกือบหมดเลยนะใน Instagram ครับแถมยังมีแถมยังได้ unfollow สโมสรไปแล้วด้วยนะครับก่อนที่จะกลับมา follow ใหม่นะในเวลาไม่นานครับเห็นได้ชัดว่ามันเริ่มมีรอยร้าวมีความระหองระแหงกันระหว่างทั้งสองฝ่ายนะครับอย่าลืมว่าตอนนี้โอซิเมนก็ยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไปด้วยนะครับช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่นาโปลีก็พยายามที่จะเจรจาต่อรองเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับโอซิเมนออกไปครับสัญญาของเขาตอนนี้เหลือถึงปี สองพันยี่สิบห้า ครับสโมสรก็อยากที่จะให้อยู่ยาวกว่านั้นครับมีการอัพค่าเหนื่อยอะไรให้นะแต่ว่าทั้งสองฝ่ายก็ยังตกลงกันไม่ได้ครับ มีหลายสโมสรต่างแดนนะก็ได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับโดยเฉพาะทีมจากซาอุดิอาระเบียครับอยากได้มากนะแต่ว่าท่านประธานอโรเนจิสนี่ปฏิเสธไปหมดนะครับแล้วก็ตั้งค่าตัวซะสูงเวอร์นะครับตั้งค่าตัวระดับสองร้อยกว่าล้านยูโรเนี่ยก็แน่นอนว่าไม่มีทีมไหนยอมซื้อนะแต่ว่าจากสถานการณ์แบบเนี้ยมันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปได้เช่นกันครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าทั้งสองฝ่ายยังไม่สามารถเคลียร์กันได้นะยังไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปนะครับ ก็ไม่แน่ว่าซัมเมอร์หน้าเนี่ย นาโปลีอาจจะจำเป็นต้องปล่อยโอซิเมนออกไปครับดีกว่าจะเสียฟรีเมื่อถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับหรือถ้าเกิดว่าเคสนี้มันรุนแรงยิ่งกว่านั้นครับ ทั้งโอซิเมนทั้งสโมสรยังไม่สามารถเคลียร์ประเด็นนี้กันได้ยังมีการระหองระแหงกันอยู่เนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันนะว่าตลาดหน้าหนาวมกราคมนี้นาโปลีอาจจะพิจารณาปล่อยโอซิเมนออกไปได้เช่นกันนะต้องรอดูครับว่าเรื่องนี้จะลงเอยอย่างไรนะสโมสรจะออกมาขอโทษจะเคลียร์กันลงตัวมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปหรือว่าเรื่องจะราคาคาราคาซังแบบนี้ครับแฟนบอลพอดีก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์ครับต้องบอกว่าชั่วโมงนี้นี่สาวกโอซาร่านี่ อยู่ในช่วงที่ไม่ดีเลยนะครับ ผลงานของทีมก็ไม่ดีนะ ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ครับ โอกาสป้องกันแชมป์นี้ถือว่าลำบากแล้วนะครับ ผลงานของรูดี้กาเซียก็ยังไม่เข้าตาครับ เขาก็โดนวิจารณ์อยู่พอสมควรนะ และนี่ยังมีเรื่องของโอซิเมนเข้ามาอีกครับ ปวดหัวหนักทีเดียวครับสำหรับสาวกอัสซูราณชั่วโมงนี้นะครับ